สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องของเริ่มต้นเดือนใหม่ขอให้เป็นเดือนที่ดีแล้วก็ ให้ทุกคนโชคดีนะคะเนาะ อ่ะวันนี้คลิปนี้แม่เพ่นจะสรุปโค้งสุดท้ายของแต่ละสำนักให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งกันนะคะ รัฐบาลไทย วันที่หนึ่ง ธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ เจ้าแรกวันนี้ก็คือของแม่น้องคำแพงเนาะหรือว่าของแม่เพนเองเนาะ แม่เพนฝันได้สามสามตัวเดียวนะคะ เอฟ ซี แม่เพนจะบ่เล่าความฝันให้ฟังเนาะแค่เว้าคร่าวๆเนาะเอามาให้เบิ่งเดี๋ยวจะถามหาว่าแม่เพนเป็นหยังบ่บอกแน่เนาะ แล้วเลขชอบส่วนตัวก็จะเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ตัวเดียวเพราะว่า มักศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็มาฝันว่าต่อยอดสูงสุดเลยค่ะเนาะ ของคนอื่นอยู่ทั้งล่างหมดของเจ้าของไปต่อยอดอยู่ปลายๆเลยค่ะเอาใบร้อยใบเดียวไปต่อเนาะ ก็เลย มั่นใจไปเนาะ ของแม่น้องคำแพงนะคะสามสามกับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ส่วนของพ่อเกลียงนะคะสรุปบนสรุปล่างนะคะ เอฟ ซี ใช่หรือเปล่า อ๋ออันนี้ตัวเดิมเนาะค่ะอันเก่าของพ่อเกลียงงวดที่แล้วเนาะเข้าเนาะล่างวิ่งหนึ่งกับสาม มาที่สามนะคะมาตัวรองแปดสามเลขออกสามแปดนะคะ เอฟ ซี เนาะของพ่อเกลียงงวดที่แล้ว ส่วนของอาจารย์สวัยเลขติดสามตัวนี้เนาะมาทั้งสองตัวนะคะสองมาบนสามมาล่างนะคะ เอฟ ซี เลขติดอาจารย์สวัยอย่าพลาดเด้อเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวแม่เพ่นให้เบิ่งอันนี้เป็นงวดที่แล้วนะคะอ่ะงวดนี้ของอาจารย์สวัยเนาะ นี่ค่ะ เลขเด่นหรือว่าเลขติดสามตัวของอาจารย์สวัยงวดนี้ได้สองหนึ่งศูนย์นะคะสองหนึ่งศูนย์เนาะส่วนเลขวิ่งรูดหนึ่งกับสองนะคะวิ่งรูดหนึ่งกับสองบนล่างนะคะ เอฟ ซี ชูสูตรเต็มเนาะ ส่วนอ่าเพิ่นจับคู่ให้เนาะผู้ใดมักกะเลือกคัดเอาว่าหลายคู่ก็คัดเอานะคะเนาะเลขมาตัวใดเด่นตัวใดเนาะมีสองเก้า สองเจ็ด สองแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าและศูนย์แปดกันเก้าเก้าแล้วก็เก้าสาม ส่วนเลขฝันสองห้าห้าเม็ดเดียวเนาะ นี่ค่ะก็กันไว้ห้าห้าหกหกและเก้าเก้า เก้าเก้าก็ตรงกับเลขสูตรนะคะ เอฟ ซี ส่วนเลขฝันเพิ่นว่านี่ค่ะ หนึ่งห้า ศูนย์ห้าและก็สองห้า สามคู่นี้จะมาลางเข้ามาแล้วสามงวดเนาะแม่เพ่นก็เลยบ่เขียนใส่สองห้าเพราะว่ามีอยู่กับเลขฝันแล้วนะคะ เพราะว่ามัน หลายคู่แล้วเนาะมันตรงกันแม่เพ่นก็จะบ่เขียนใส่ค่ะ เนาะ ของอาจารย์ไสวนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเนาะ เลขติดล่างค่ะ มาหาค่ะงวดนี้เลขติดล่างมาหากระจับใส่ค่ะ เอฟ ซี หาหนึ่งหาสองหาศูนย์นะคะ เอฟ ซี เนาะถ้าผู้ใดมักเนาะ ห้าหนึ่งห้าสองห้าศูนย์ ก็ตรงกับ นี้เลยเนาะเลขเด่นเพิ่นว่าหามาลางค่ะเนาะเข้ามาแล้วสามงวด แม่เพ็ญบ่ได้เขียนใส่นะคะ อ่ะ ไปต่อ ของพ่อเกลียงสรุปสามตัวบนตรงๆนะคะเพิ่นว่าลูกพ่อสรุปสามตัวบนตรงๆให้นะคะเพิ่นว่าเนาะวิ่งเด่นหกรองเก้าเนาะบน ก็ศูนย์หกเก้าเจ็ดศูนย์หกแปดศูนย์หก แล้วก็แปดเอาศูนย์แปดหกเจ็ดศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้านะคะ ลองมาก็จะเป็นเจ็ดหกหกแล้วก็แปดหกหก ชุดสองตัวหกหกอันนี้ชุดเต็มนะคะสองตัวชุดเต็มหกหกหกเก้าแปดหกแปดเก้าศูนย์หกศูนย์เก้าเพิ่นจะเน้นให้สี่คู่ก็คือหกเก้าแปดเก้าศูนย์หกและศูนย์เก้านะคะ สรุปบนของพ่อเกลียงเนาะ ส่วนสรุปล่างนะคะล่างให้วิ่งลูด สองตัวเดียวเนาะ หลักสิบจะมีหกเจ็ดแปดเก้าหลักหน่วยจะมีสองสามสี่ ชุดเน้นมีหกสองแปดสองเก้าสองชุดรองเจ็ดสองเจ็ดสามนะคะ เอฟ ซี นะคะเอามาเบิ่งสิ งวดที่แล้วสรุปล่างเนาะของ พ่อเกลียงเข้าชุดรองนะคะ งวดนี้ให้ห้าคู่งวดที่แล้วให้หกคู่เนาะทั้งชุดเน้นและชุดรองอันนี้ทั้งชุดเน้นและชุดรองก็จะมีห้าคู่เองเนาะเน้นหกสองแปดสองเก้าสองแล้วก็ลองมาเจ็ดสองและเจ็ดสามนะคะของพ่อเกลียงเนาะ ของสุดใจพารวยนะคะโค้งสุดท้ายฟันธงสองตัวสองคู่นะคะแปดศูนย์และศูนย์สามเด้อจ้ะเนาะ สุดใจพารวยฟันธงโค้งสุดท้ายให้ แปดศูนย์และศูนย์สามสองคู่เน้นๆนะคะ ส่วนเลขล็อกเสรีโค้งสุดท้ายบนล่าง ตัดเล่นด้วยนะคะศูนย์สามหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง แล้วก็ สองตัวมีหนึ่งเก้าหนึ่งหกสามหกและสามศูนย์เน้นที่สามหกและสามศูนย์นะคะของอาจารย์เสรีค่ะ ฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะสามตัวบนศูนย์สามหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง ชุดสองตัวบนล่างนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งหกสามหกและสามศูนย์เน้นที่สามหกและก็สามศูนย์เนาะของเลขล็อกเสรีหรือว่าอาจารย์เสรี นี่ค่ะเพิ่นเน้นมาตัวนี้ค่ะสุดท้ายท้ายสุดก็คือศูนย์สามหนึ่งนะคะเอาไปตัดเล่นด้วยเนาะของเพิ่นคู่นี้จะชอบมาบ่อยๆเลยเพิ่นให้มาโค้งสุดท้ายคู่เดียวเม็ดเดียวนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ไปต่อที่ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์สรุปโค้งสุดท้ายบนวิ่งแปดเนาะงวดที่แล้วเพิ่นสรุปโค้งสุดท้ายแม่เพ่นบ่ได้อันสรุปให้เนาะก็เพิ่นให้วิ่งบนสองจับคู่หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะเน้นที่หนึ่งสองสองหนึ่งก็มาบนเลยแม่เพ่นบ่ได้สรุปให้เนาะขอโทษหลายๆงวดที่แล้วแต่ว่าลงส่งให้ในกลุ่มอยู่เนาะ งวดนี้ให้วิ่งบนแปดตัวเดียว หลักร้อยแปดหนึ่งสองหลักสิบมีแปดแล้วก็หลักหน่วยมีสองหนึ่งห้า เพิ่นจับคู่ให้สามตัวบนมีแปดแปดสองหนึ่งแปดสองสองแปดสองเนาะ แล้วก็ชุดสองตัวแปดสองแปดหนึ่งแปดห้าเน้นที่แปดสองกับแปดหนึ่งนะคะของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ส่วนล่างวิ่งหกตัวเดียว หลักสิบมีหกกับเก้าหลักหน่วยมีศูนย์ก็จะจับคู่เข้าให้ที่หกศูนย์เก้าศูนย์และหกเก้าเน้นที่หกศูนย์กับเก้าศูนย์นะคะเนาะรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งของอาจารย์ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ งวดที่แล้วแม่เพ่นบ่ได้ลงไห้โค้งสุดท้ายเพิ่นฟันธงบนหนึ่งสองสองหนึ่งเลยเนาะ ล่างเพิ่นก็เข้าตัววิ่งตัวรูดอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะงวดที่แล้ว งวดนี้ได้ให้ เอฟ ซี แล้วก็แคปหน้าจอเด้อค่ะ มาต่อของแม่ลิ้วพารวยให้งวดนี้มาวิ่งรูดสี่กับห้าจับคู่สี่หนึ่งสี่สองห้าสี่ห้าหนึ่งสามเก้า ชุดรองห้าเจ็ดสี่เก้าและสี่หกเนาะ ของแม่ลิ้วค่ะให้วิ่งรูดสี่กับห้า ก็คือสี่หนึ่งสี่สองชุดเน้นนะคะห้าสี่ห้าหนึ่งและสามเก้า ชุดรองห้าเจ็ดสี่เก้าและสี่หกเนาะ ของพ่อช่างคมบ่เปลี่ยนแปลงนะคะยังคือเก่าวิ่งลูดเน้นเก้ารองศูนย์เลขติดมีสี่ห้าหกจับคู่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก เน้นให้สองคู่เก้าห้ากับศูนย์ห้า ส่วนเลขสามตัวบนสามเก้าหกสามหกศูนย์เน้นที่สามเก้าหกเม็ดเดียวเนาะแล้วก็เพิ่มเติมเพิ่นเอา ตัววิ่งตัวรูดมาจับใส่กันก็คือเก้าศูนย์นั่นเองนะคะ เอฟ ซี เน้นไปเลยเก้าศูนย์นะคะ ส่วนเลขเขาฝากมางวดนี้ให้วิ่งรูดบนล่างหนึ่งกับสองเนาะชุดสามตัวบนเน้นไปที่หนึ่งสองห้ารองก็คือสองหนึ่งสี่ ชุดสองตัวหนึ่งห้า หนึ่งสี่สองห้าสองสี่เน้นที่หนึ่งห้ากับสองห้านะคะของเขาฝากมางวดนี้ค่ะ ตัวเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือเน้นค่ะเน้นมาให้โค้งสุดท้ายหนึ่งห้ากับสองห้า สามตัวหนึ่งสองห้าเม็ดเดียวนะคะ ส่วนของตาปากน้ำโพเนาะ เลขติดล่างมีสองตัวเนาะเพิ่นว่ามีสี่กับห้าเนาะ สองตัวมาตัวล่างนะคะ เอฟ ซี มีสี่กับห้านะคะ เข้าทุกงวดเพิ่นว่าเนาะก็เลยเอามาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องในเบิ่งกันเอาไปเป็นแนวทาง ส่วนเลขสูตร ของตาตาให้วิ่งรูดเก้ากับศูนย์เนาะเก้ามาเออเก้ามาว่าซั่นอ่าเน้นเก้ารองศูนย์เนาะบนล่างจับคู่ชุดสองตัวเออชุดสามตัวบนเก้าสองหกสองสามเก้าเนาะ สองตัวเก้าสามเก้าหกสองสามสองหกโค้งสุดท้ายวิ่งรูดเน้นที่เก้าเม็ดเดียวจับคู่เน้นที่เก้าหกเม็ดเดียวนะคะของตาปากน้ำโพค่ะส่วนเลขวิ่ง ล่างสองตัวมาตัวของตาก็มีสี่กับห้าผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดก็เอามาจับใส่เอานะคะ เอฟ ซี บ่ฮู้คือกันเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางให้ทุกคนพิจารณาเอาเพิ่นให้มากก็ให้เป็นแค่แนวทางเด้อเนาะเดี๋ยวจะว่าเขาบ่เขาคือมาเอามาหลายแท้เนาะ กายเบิ่งเอาค่ะเทียบใส่กันเอาค่ะส่วนเอ็ดอ้อยพารวยก็ให้มาเก้ากับศูนย์เนาะค่ะเก้ากับศูนย์เห็นหลายสำนักแล้วนะคะที่ตรงกันเนาะ จับคู่ให้สี่ห้า ห้าหกหกศูนย์สี่หกสี่เก้าหกเก้าหกหนึ่งห้าเก้าศูนย์เก้าและก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่งอันนี้ชุดเต็มนะคะ เอฟ ซี ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์และเก้าหนึ่งเดี๋ยวแม่เพ่นจะให้ชุดคัดเน้น อันนี้เลขทูบเนาะอันนี้ชุดเต็มนี่ค่ะชุดเต็มให้เบิงเนาะให้เบิง ชุดเต็มของเลขสูตรแอดอ้อยพารวย แล้วก็ มาเบิง เลขทูบเนาะเลขทูบกับเลขฝันของเพิ่นได้ห้าห้าศูนย์แล้วก็เลขฝัน สี่แปดศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะคะ เอฟ ซี ของแอดอ้อยพารวยค่ะ สายด่วนของแอดอ้อยพารวยเม็ดเดียวห้าห้าศูนย์เนาะ นี่ค่ะตรงกับเลขทูบ สองตัวห้าศูนย์ห้าสองเก้าห้าเก้าสองเนาะ ตัดเล่นกันเอาคนว่าเนาะค่ะ ส่วนอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ อันนี้ชุดเต็ม ให้มาครั้งแรกอันนี้ให้มาครั้งที่สองนะคะ เอออันนี้ให้มาครั้งแรกอันนี้ให้มาครั้งที่สองเนาะเว้าผิดค่ะ <laughs> สรุปกับชุดเต็มนะคะมาเบิ่งน้ำกัน ชุดเต็มวิ่งบนสามตัวเดียวจับคู่สามศูนย์สามห้าสามหกล่างวิ่งศูนย์ตัวเดียวหกศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ ส่วนชุดสรุป เน้นบนวิ่งสามตัวเดียวก็คือสามห้าสามหกเนาะเน้นมาที่สามห้าสามหก ล่างวิ่งศูนย์กับหนึ่ง จับคู่แปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะคะ โค้งสุดท้ายของอาจารย์ต้อยน้ำโชคนะคะ ศูนย์กับหนึ่งนะคะล่าง อ่ะ มาเบิงนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเลขธูปเนาะ เลขธูปของพี่ประหัตจุดนะคะ เอฟ ซี เจ็ดแปดเก้าเนาะ ตัดเล่นก็จะเป็นเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้าเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะ ส่วนเลขตัวนี้ ไม่เพชรเอาไหซื้อๆค่ะ มากกระตามมากกระพานเก้าแปดศูนย์นะคะ อ่ะ ตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ได้ซ้ำนี้ค่ะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเดียวคลิปต่อไปจะตามแนวทางฮานอยของสีเซียนและอีกหลายๆสำนักให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องกันต่อนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ช่วงมานเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ